ถนนคนเดินอำเภอเชียงคาน วันที่ สิบหก สิงหาคมวันเสาร์ คนกะไล่อยู่กับละพี่น้อง คุณด้าฟ้าครั้งอยู่เนาะ สวยงามทุกฤดูกาล ยามฝนกับคนไล่ยามหนาวกับคนไล่ยามฮ้อนก็มีคนก็บ่แม่นธรรมดาก็แม่นเชียงคาน คุณนะ คนเดินเยอะมากสมชื่อถนนคนเดินครับผม ก็จะมีของฝากของกินอันเนี้ยยาวจนไปฮอดวัดศรีคุณเมืองพุทธเด้อจากวัดศรีคุณเมืองมาถึงวัดท่าโคกครับ ระยะทางจากกิโลบ่ค่อยแน่เขาบ่รู้คือกัน <laughs> รู้แต่ว่ายางมีไอเติบเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นพี่น้องบ้านใหญ่มากว่าซั่นห้องมวยห่วยอยู่เขาแล้วค่อยของฝากเยอะมากครับผม ของกินก็ถูกปากของฝากก็ถูกใจนะเชียงคานนะโรงแรมสุขสมบูรณ์โรงแรมเก่าแก่กับพี่น้องอ่ะอันนั้นก็อีกโรงแรมหนึ่งโอ้อันนั้นก็ตึกบักใหญ่โอ้บ้านไม้สามชั้นบ้านกงริมโขงบ้านกงริมโขงโอ้แสดงว่าคนเจกก็ไล่เด้อเนาะเชียงคานเนาะคุณนะอีกยาวไกลอยู่อืมคนกะบ่ไล่บ่น้อยเนาะพอดียางก็ว่านะบ่ไล่จนเกินไปแล้วบ่เงียบเหงาจนเกินไปนี่นะนี่นะถนนเลาะเลยโอ้เป็นถนนคนเดินเชียงคานเนี่ยบ่ผิดแล้วก็ถนนเลาะเลยว่าซั่น <laughs> นะพี่น้องกินอย่างดีหิวข้าวแล้วก็กระไดโอ้เงาะแมงเลยโลละสี่สิบมัดละสี่สิบแซ่เก่งก็เงาะแมงเลยนะพี่น้องก็เงาะเมืองเลยฟ้าไปขึ้นสื่อของจังหวัดเลยของอำเภอเชียงคานอีกอย่างหนึ่งคือมะพร้าวแก้วครับมะพร้าวแก้วหลายเกรดหลายราคาหลายร้านให้เลือกชมเลือกชอบเลือกชิมครับผมมีให้ชิมด้วยสุดยอดครับสุดยอดผัดไทยห่อใบตองโอ้โหโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยผัดไทยห่อใบตองสุดยอดร้านเหลียวแลผัดไทยห่อใบตองพะนะวะ